อีหยังบัดนี้
ขอขอบคุณเด้อ
มาใส่ปิ่นทองเนี่ย
แม่หยังบัด
อีกครั้งยังจำได
ว่ามันกำไรแขน
แม่หยัง
้
โอ้
แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ
อ๋อมันจอหู
ยว่า
ว่ามันกำไรแขน
โอ้ ยลา
อืม
ขอถวายคุณพี่เอ็นสองจุดห้าไว้ค่ะเสด็จพ่อ
บอกมือใส่ไผ่
เอามาจะใส่
แม่บอกมือใส่ไผ่
มันหมายถึงอะไร
ไอ้คิ้วพูดปะ
บาท ได้ตังว่า
บ่ต้องถวายยากดอกสาม
อยู่ใส่
ได้
มันมีไปเบิดแล้วทุกมื้อนี้
กระเป๋าโดเรมอนมีทุกอย่าง
ปะ
ได้ตังว่าสองศูนย์
ผู้เดินนั่งตั้งไว้ราชาใหญ่ที่ใจดี
อยู่ใส่
แม่สีคุณนายทาอยู่มาเพียงแล้ว
เอามาแต่ใส่
ด่า
ถวาย
นี่
ด่าด่าเห็นแล้ว
บังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดี่ยวของพ่อแม่
ไอ้คิ้วเห็นแล้ว ใส่
หน้าตาดีแท้ๆแต่มีความหาบ่มี
ป้าไปตลอดเพลงอันนั้นแต่ใส่นี่เข้าไปไหม
ข้าพเจ้าเองที่เจ้าเมืองภูวดล
ลมพัดเย็น
ได้ปกครองเมืองพิรามากว่านานหลายป่าหลายปี ประชาชนไม่อยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยผลผักอาหาร
เอาอยู่ซื่อก็ได้ตั้งหูบัด
นอนอาทางเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
อยู่ซื่อก็ได้
เงิน
เราสอง
ตุ้มหูบ่
แท้นะ
คนก็เปรียบเสมือนในเป็น
ฮะ
เงินแท้พี่ไม่แพ้เป็นเงินแท้
ความรักกังวล ถ้าคิดไว้ว่ามีและวันทง
อันนี้ไม่แพ้
พี่ก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลาน ตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นวาระสมควร
เนี่ย
ใช่ไหมเพราะว่าพี่ช้างแพ้
จากพี่เสียไปแล้วหรือว่าเราคิดว่าแนวใดล่ะ
ไม่ แพ้ตะกั่ว
ระวังโอ้น้อ
แพ้พวก
อันนี้อันนี้
ง
เออ
น้ำไทยกับกระกุม
มามาละจำได้ว่าพี่ช้างแพ้
ใจสูงในห้องนี้
แพ้ตะกั่วน้ำแซงได้มานี่
พี่น้องบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวเฒ่า
ปล่อยก่อน
จักสิเว้าจังใด
ให้เหรอนี่ให้เหรอ
ให้สิ
แต่เรามีแต่ได้
ให้เหรอ
ให้
เป็น
ให้
ให้
ไอ
ให้
ไปญี่ปุ่นมาเขาให้ไหม
จะหาย
อ่ะ
จะเห็บบ่มีให้
หรือว่าสี
จะเห็บบ่มีให้
ว่าปิ่นทอ
คือจิกล้าใส่
ง บ่ทัน
แม่นะ
มันใหญ่โพด มันใหญ่โพด
ใจไปเป็นยักษ์บ่
โอเค เดี๋ยวเอาไปฝากแม่วัน
เสด็จพี่เพคะ
อะไร
เรื่องนี้หม่อมฉันคิดว่าพระปิ่นทองเองคงสิยังบ่ทันได้พบพ่อพบจะสั่นละเพคะเสด็จพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ช้างเอาไปฝากแม่วันนะ
อืมความคิดเป็น
ขึ้นมากกันในตุ่มหูโลดเอาบักใหญ่หนึ่ง
เพคะเสด็จพี่
เดี๋ยวจะไปฝากแม่วัน
ว่ามันกำไรแขน
ขอถวายบังคโลเลยค่ะ
เอ๊ะกำไรแขนน้องสร้าง
มันตื่นไปเดี๋ยวนี้
ต่อแขนเลย
เดินแล้วไปก็เสด็จพ่อก็เสด็จแม่
อย่าไปฝากแม่วัน
มีอะไรให้หม่อมฉันรับใช้ไหมคะ
ยังไงว่ามันกำไรแขน
เออ
ตอนนี้ลูกชายของเราอยู่ไส
อ๋อเสด็จพ่อกับเสด็จแม่คิดถึงเราไหมคะ
จะได้ไปจะได้ไปแต่งหน้ายากเลยนี่
เรื่องหยังนี่
ที่ทรงผ้าไปมันนี้เป็นเรื่องที่พันเก้าที่
จะได้ไปจะได้ไปแต่งหน้ายากได้บัดนี้
เพื่อที่จะพระบาทที่นางกัน
เออ
ถาม
ก็ที่หลัง
จะได้ไปแต่งหน้ายากได้บัดนี้
มันอ่านหนังสือออกบ่เดี๋ยวนี้
หม่อมฉันจบปหกเครื่องไหมคะอ่านออกทุกโตไหมคะกอไก่ของเรา
อ่านเบิ่งดูเขาเจ้าเล่นเรื่องใดนั่น
พอแล้ว
แก้วหน้ามาพระพินเออแม่นที่เดียวพระพินทองโอ้ยหนูเอาผ้าไปมันนี่มันจะใส่มาแล้วมันฉันไปเอื้อนให้ไปข้าเสด็จพ่อก็เสด็จแม่ประกาศโยกหักก็ได้เออประกาศโยกหักได้เอออะไรนะโยกหักเด้งดึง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 
เล่นดีเนี่ย
คุ้มค่าทุกนาทีเปิดดูทีตอนตีสองเจ้าหัวยักษ์
ความคิดของมันลงมา
เสด็จพ่อโอ๊ย
เอาไอ้กับน้องคือใจสุดคือกันแต่
เสด็จพ่อ
โอ้ยสาม
ได้ไหมคะเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ
<laughs> อีหยังก็เป่าเข่าบ่
สู่บทบาทข้อรถครับพื้นที่มอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชน
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วยังมาพี่แขวแหงบอกให้เรายิ้ม
พระเอกต้น วิมลชัย
ตั้งหัวยักษ์ตั้งหัวยักษ์ พ่อมาดิพ่อมาดิเลยเป็นยักษ์ ไปออกฉากยักษ์ปะไปออกฉากยักษ์ปะ
ริมเนอริมน้ำผิวงามงามเมื่อยามรักความ วันนี้พี่แก่เดินจางทรมานหัวใจแท้น้อ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเกลี้ยคอ สวีทกันหวานมันอีอ
ขอบคุณขอบคุณต่างหูจากน้องหวิงนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่วันนะครับ
ก็แค่ ในนอ สายตา มนมอ
เดี๋ยวจะไปให้แม่วันอยู่บ้าน
ละบ
สวยบอ
สงสาร
สวยบอ
แน่บ่
อุ๋งอิ๋งเอาให้ แต่ว่าเสียเสียไปให้แม่วัน
สายตาอายที่เดียวมองยังเห็นน้อง นั่งควง สาย ละเบิ่งวิวแก้มบ่สดใส
อันนี้น้อง
เจ็บในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอา
น้องเอ่อ น้องโอมนะครับ
ยไปเขา โอ้
ก็ว่าได้ไหมนี่
ย
อันนี้อันนี้
ละเสือจังจาง
อันนี้น้องน้องน้องลบน้องลบไทยนะ
เห็นเขานั่งกอดเจ้าไอ้กอดเขา
สด
น้ำตาไหล
เอา
ละแกเงินจางสังหารใจ
ไปซ่อมเออ
โจเปลี่ยนไป
ต่างหูอุ๋งอิงเลยนะ อุ๋งอิงเอาให้เลยนะ
น้ำเขา
แต่ว่าจะไปฝากแม่อยู่บ้าน
จอย
เอาครับนี่ต้นเสน่ห์ ครับเลย และที่หาอีก
มาโอละเวงครับเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะเข้าไปแต่งหน้ายักษ์แล้วนะครับวันนี้เล่นเป็นยักษ์นะครับ
เป็นยักษ์อีกเมื่อนึง
ไม่ใช่มืออีกมือเดียวเนาะโอเค
น้อยบอย
แต่วันนี้เลิกตีสี่นะครับวันนี้เลิกตีสี่ที่หนองบัวระเวชัยภูมิเลิกตีสี่ครับพี่น้อง
เราเคย แต่วันนี้รักที่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแผ่นเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแค่เงินจางนะบอกเคยค่าสักวันแต่ทำไม
จาก ของข่อยมันยังฉุกเฉินเด้ ใช่ปะล่ะ แม่นบ่ ของข่อยมันยังฉุกเฉินเด้
ตัวแทนเมื่อวานบอก
<laughs> เลิศ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
เออนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เด้งดึง เด้งดึง พ่อใจเรื่องหนึ่งมันอยู่เด้งเรื่องหนึ่ง มาคืออันนั้นแท้ แม่พุ่มพวง
เอาผ้ามัด เอาผ้าลายเสือมามัด
ฮะ
เอาผ้าลายเสือมามัด
แม่นบ่ให้แต่จะคือ
แล้วก็ถ่ายรูป
อย่าว่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองมัดมัดผ้าดูนะครับ ว่ามันจะเหมือนไหมนะฮะ เมืองลาวอีหยังให้ข่อยบ่ ไม่ยังว่านี่ ปาด บ่แม่นฮอทดอก ฮอทดอก เบิ่งมันเอาแตะหูให้แน่ คันมัดหัวเขานี่แม่พุ่มแม่พุ่มพวงเลยเด้นี่ อุ๋งอิ๋งแหม มันแต่มันเอาหยังในกระเป๋าออกมาแตะหูแกะๆมันก็ว่าเอามาใส่หู หัวมันสิกล้ากินใส่กล่อง <laughs> โอ้ยแม่หน่อยกระไดเบิ่งแน่ <laughs> คอยไปทางห้างเขาจีหัวคอยเด้อ ไปไปพาเขาไปเลย อยู่ด้วยกลางห้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้พ่อกันพี่น้องเดี๋ยวสิพาอันนี้ไปข้างห้างว่าคนสิหัวทำใด ว่ามั่งเงินไปหน่อยวันนี้ ไปครับไปเลยครับ